สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำแม่น้อยจ้าแม่น้อยได้หยังกิน ให้เบิ่งเน้นๆเนาะ ไก่คั่ว เต้าเจี้ยวจ้า ไก่คั่วเต้าเจี้ยวหอมๆกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆกินมือโอ้ยน่าอลังการมากมายพี่น้องเอ๋ยตาแซ่บบ่พุ่นนะ หวยไก่ไก่จ้าไก่วันนี้มาเมนูไก่แล้วกันเนาะสีสันอาหารก็น่าแซ่บน่านัวขนาดนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง เน้นๆค่ะเน้นๆปะบ่เว้าหลายอย่าห่างกินข้าวนำกันจ้า มาพี่น้องกินมัน ร้อนร้อนข้าวก็ร้อนร้อน อื้อหือ แซ่บแซ่บ นุ่ม เด้ง เนื้อไก่ วันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะวันจันทร์ มันไกลไม่นานเริ่มบนรับ มันมีรถเมล์เนี่ยมันไกลมาก แล้วมีเวลาได้เฮ็ดกับข้าว กินสู่พี่น้องเบิ่ง เข้มข้นพี่น้อง ไก่คั่วเต้าเจี้ยวสุดอร่อย ถ้าจะได้ feel ก็ ต้องหาส่วนที่มันเป็นกระดูกนะเนื้อไก่เนื้อติดกระดูกสิมันจังสิได้ feel ในการแทะ สูตรนี้สำหรับคนที่มักกินไก่นึ่ง ลองเลยจ้ะ ไม่ผิดหวัง เรื่องคนสูบยา ตื่นมาถามแม่น้อยมาเช้า เธอรับงานไหมเรียกว่าบอ ทำไมอ่ะ ไม่ไกล ข้อยไม่อยากไป พอดีครับ แม่น้อยสิไปกรมแรงงานค่ะเพราะว่ากรมแรงงานเอิ้นพบ ไปถามเรื่องนี่ล่ะค่ะเรื่องเฮ็ดงานกับเรื่อง อัตราการคิดเงินนี่ล่ะ ฝากพี่น้องเอ้ย เนื้อไก่เด้งๆเลยพี่น้อง ไม่เละนะทำสูตรนี้ เด้งดึง นุ่ม เนื้อนุ่มเนื้อเด้ง กินแล้วเพลิน กระดูกอ่อน แซ่บ ไก่โตหนึ่ง19 คน แบ่งมาเฮ็ดเครื่องโต ยังอีกเครื่องโตเฮ็ดหยังกินน้อพี่น้องเอ้ย ซื้อไก่แช่แข็ง ตัวน้อยๆเอาป้อมแล้วมาเฮ็ดกินมันจัง แซ่บ เนื้อมันบ่เละมันบ่มันหลาย แซ่บอีหลีพี่น้อง โซเฟอร์กำลังไปอาบน้ำนะพี่น้อง มื้อเช้าแดดดีๆ ตอนนี้ครึ้มคือฝนจะลงอีกละ อากาศ แม่น้อยเห็นลางคนเพิ่นลงอัน ลงในเฟซ เตรียมสิเพาะอันผักแล้ว ว่าซั่นว่า ไม่ คือได้ไวแท้ทางนั้น ทางนี้ยังหิมะยังลงอยู่เลย แซ่บ แซ่บหลาย น้องเอ้ย หนัง <laughs> หนังไก่ คันได้ไก่บ้านเนาะ มันคือแซ่บกว่านี้ แม่ปูกัน เตรียมซื้อตั๋วไปเมืองไทยแล้ว คุยกันแม่น้อยเมื่อกี้ก่อนอัดคลิป แพงอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ลูกหลายคน แม่หนึ่ง ลูกสาม 20,000 กว่าคน ค่าตั๋ว อุ๊ย บีบแล้วมาป่งใส่หน้าคนเนาะ ไก่นี่ตาย ไก่บ่ทันได้ตายพี่น้อง ไก่เด้ง ว่าไป3 อาทิตย์ ตายายคือสิดีใจคักแล้วพี่น้องเอ้ย เราขึ้นฮอดหลานแล้วเนาะ ปั๊บเราแห่งบ่เคยเห็น ภูมิเราก็เลี้ยงแต่น้อย เสียดายค่ะอันขออ่อน ก่อนค่ำผู้เฒ่า อย่าหอมซื่นใจกับแม่นหลาน ฮักลูก มาฮักแล้ว ฮักหลานแห้งก็แก้วตาดวงใจ ฮักเนื้อฮักลูกนี่ระดับหนึ่งแต่ว่าฮักหลานนี่มัน กลัวมันเติบกว่า ที่สุดของที่สุดแล้วก่อนค่ำผู้เฒ่าแล้วผู้หลานนี่ เพิ่นได้เลี้ยง เขาไปเขาค่ายแน่กับให้น้ำคนเขาคนเดียว ผู้เฒ่า มีหยังมีร้านมึงได้กินก่อนบ่ได้ห่วงเจ้าของเลยผู้เฒ่า นี่ล่ะความฮักอันบริสุทธิ์ โอ้ยแซ่บ หมดเกลี้ยงเหลือแต่เครื่อง แล้วจื้อเฮ็ดหน่อยโพดบาด เฮ็ดหลายล่ะสิเหลือเนาะ เหลือขาดเพิ่นว่า ได้ว่าปู่ว่า เห็นหลานก็สิดีใจแล้วปู่เอ้ย ใกล้มื้อหลานสิเมื่อบัดนี้ เตรียมเงินไว้ปัวผู้เฒ่าในเด้อบาดนี้ หลานสิเมื่อเบาหวานก็สิขึ้นได้ความดันก็สิขึ้นได้พี่น้องก็คือฮอด คิดฮอด ใจวีใจวอนเนาะผู้เฒ่า ยามใดเขาสิมาหาเฮาอีกแม่นบ่ล่ะ ระยะทางว่ามันไกลๆ การไปเมืองไทยแต่ละเทื่อบ่แม่นถืกๆ เนาะค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ไปใช้สิค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆ นานา ไปก็อยากซื้อนั่นซื้อนี่แม่นบ่ล่ะ ไปเห็นเฮือนเห็นซานของผู้เฒ่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็อยากเฮ็ดให้นิดๆ หน่อยๆ เป็นไปตั๊ว นี่ล่ะค่ะ ชีวิตของชีวิตเนาะ แม่พินก็เบิ่งก่อน น่าสิได้ไปอยู่ดอกเมืองไทย เบิ่งอาการหลังจากที่เพิ่นถืกช็อต มื้อนี้ช็อตรอบที่ 3 นะคะ ช็อตรอบที่ 3 น่าจะดีขึ้น ส่วนแม่น้อยก็อยากไปคือกันค่ะ แต่บ่รู้ว่ามื้อใด ของแม่น้อยนี่รอหยัง รอเงิน <laughs> เฮ็ดงานอยู่ก็ไปได้ค่ะ แต่รอเงิน รอเงินให้พอก่อน เพราะว่าต้องมีค่าเหมารถเนาะ เหมารถพาลูกไปยโส แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง เตรียมเงินให้พอค่ะ เตรียมเงินไปบ่พอแล้วมันสิกระตุก พอกระตุกแล้วมันบ่โอเคนะคะ เอาละ อิ่มแล้ว บัดนี้สิพร้อมแล้ว สิไปพบกับหัวหน้างาน แล้วก็สิไปคุยกับกรมแรงงานสายสวัสดิการเจ้าของนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ